มาในชีวิตโปรเจกต์นี้
อ่ะ
ชีวิต
โอเคมาเริ่มเริ่ม
เหมือนแบบ ชื่ออะไร เหมือน feel แบบอ่า โรงเรียน ของโรงเรียนใช่ครับ
ไปนะคะ
โอเคนะคะ
พร้อมนะคะ
ชอบชุดแบบนี้ไหมฮะ
ปีพร้อม
น่ารักอยู่แล้วครับ หลังจากนี้ไปจะมีผลงานมีเพลง
อ่ะพรีเซนเตอร์
ก็
อะไรบ้าง
วันนี้
รู้สึกดีเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สอง
ครับให้กับแฟน
จริงๆแล้วสำหรับผลงานต่อไปก็อยากจะให้ทุกคน
แล้วใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวแป้งเขาเนี่ยก็พัฒนาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเรา happy กับการที่ได้เป็น
อดทนรอกันอีกนิดนะครับ แล้วก็ไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับแล้วก็ ติดตาม Official ของเราได้นะครับแต่ว่า
เรียกว่าเหมาะเหมาะกับเมืองไทยด้วยใช่ไหมคะเห็นดิวบอก
ในเร็วๆนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมแบบ สุดพิเศษ
อะไรนะ
แบบเหมาะกับสภาพอากาศที่เมืองไทยด้วย
มากๆเลย ที่เราจะมี fansign
ใช่
ใช่ไหม
ครั้งแรกของ PROXIE ครับผม
ใช่ค่ะคือตัวใหม่สูตรใหม่ของเขาอะค่ะ
ๆอ่า
ก
เปิดโอ็กาสให้แฟนๆมาเจอตัวจริงกันใช่ไหมครับ
ได้พัฒนาที่ยุโรปแล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศที่เมือง
ใช่ครับได้ใกล้ชิดกับพวกเราอย่างแน่นอน
อ่าจะมีอะไรในงานบ้างครับเซอร์ไพรส์อะไรบ้างไหม
ไทยที่คนไทยได้ใช้ใช่
อย่างมันมันง่ายสำหรับเรายังไงบ้างอย่างเราตอนนี้อาจจะแบบต้องไปดูแลน้องอาจจะไม่มีเวลาแบบมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมว่าทันที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่อ่ะจริงๆจัดวันที่แปดตุลาคมนะครับผม แล้วก็
มันง่ายตรงที่
สำหรับเราจะเจออะไรกันบ้างในงานก็อยากให้ทุกคนแบบ
เวลามันไวขึ้นเพราะว่ามันตลับเดียวจบ คือไม่ต้องมานั่งแบบ base เอย
รอติดตามกันดีกว่าครับ
ติดตามสนุกแน่นอนนะครับถ้าเกิดใครอยากจะไปร่วมงานต้องทำยังไงบ้าง
รองพื้นเอยอะไรเอยคือเราก็แป้งอันเดียวจบไปเลยเนียนกริบสวยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่า
สำหรับการร่วมงานก็คือจะมีการซื้อ
เรียกว่า
ใช่ค่ะหน้า
merchandise ของพวกเรา PROXIE
เห็นว่าเป็นสูตร
สะดวก
ครับผม
สูตรใหม่
ด้วย
ก็คือจะเป็น merchandise ชื่อว่า
ด้วยเพิ่มวิตามินซีวิตามินอี
The Second Secret
เพิ่มคอลลาเจน
ใช่ใช่ค่ะก็คือมีสูตรใหม่
Edition ครับผมก็จะเป็น
มีแบบสารสกัดต่างๆที่แบบช่วยบำรุงผิวไปอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
merchandise เพลงคนไม่คุย แต่ในโหมดของเรานั่นเองครับผมก็ สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับทาง Shopee ครับผมเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็จะขึ้นแล้วครับ
อ่าเหมาะสำหรับสาวๆยังไงบ้างคะใครอยากสวยเหมือนดิวก็คือ
งานเดี๋ยวนะทางด้านอื่นฝากผลงานได้เลย
ก็สำหรับสาวๆนะคะที่อยากง่ายอยากสะดวก
ครับแล้วก็วันวันที่ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับก็จะมีภาพยนตร์ชื่อของ PROXIE นะครับ
อยากทั้งบำรุงเอยหรืออะไรเอยด้วยก็นี่เลย
ชื่อเรื่องว่า My Tempo น้องที่เล่นเป็นเพื่อนครับผม
ค่ะบาบาร่าเบก้านะคะตลับเดียวจบ
แล้วก็ก็จะภาพยนตร์ภาพยนตร์นะครับ
ถามถึงพี่ผิด
แม่แล้ว
ทาง เอส เอฟแล้วก็ Major นะครับผมก็
หนึ่งเดือนผ่านมาเป็นไงบ้าง
ชีวิต
อยากให้
ชีวิต
คะ
ทุกคนมาอบอุ่นหัวใจแล้วก็ชมภาพยนตร์ feel good กับพวกเรานะครับ
เปลี่ยนแค่ไหนคุณแม่ชีวิตคุณแม่เปลี่ยนแค่ ไหนบ้าง
ก็
ก็เรื่องนี้จะเล่าเกี่ยวกับมิตรภาพแล้วก็ความรักของเพื่อน
ก็มันก็ happy ไปอีกแบบหนึ่งอะคือเอาความเป็นจริงก็
แล้วก็เอก เอ็มวี นะครับไปดูกันเยอะๆนะครับ
ไม่ได้เคยคิดว่าแบบ
ไปดูกันเยอะๆนะครับสำหรับช่วงนี้ครับขออนุญาตเชิญคุณท็อปนะฮะขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับวง PROXIE
คือ ไม่ได้เคยคิดว่าการมีลูกมันจะทำให้เราแบบว่าอิ่มๆแล้วก็ happy อยู่บ้านการอยู่บ้านคิดถึงลูกหรืออะไรแบบเนี้ย
หกหนุ่มของเราครับ จะเป็นเจ็ดพันปีฮะในเมื่อคุณท็อปขึ้นมาอยู่ด้วยนะ
เหนื่อยไหม
จริงๆก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะคือในช่วงแรกอาจจะนิดนึงอะไร
ฮะ
เออ
อย่างเงี้ยแต่หลังๆเราก็รู้สึกว่าแบบเราเหนื่อยแล้วเราก็อยากอยู่กับเขาไงเราก็เลยเหนื่อยได้เราก็ happy อะไรอย่างเงี้ย
มีมีอะไรที่เป็นไปตาม plan ทุกเป็นไปตาม plan ที่วางไว้ทุกอย่างไหมคะ
อ๋อไม่เป็นเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นเลย plan อะไร
<laughs> มีอะไรแบบขัดตก
ช่อดอกไม้จาก
ยังไงบ้างที่
บกพร่องยังไงคะ
คุณท็อป
วัน
ผิดแผน
เลย
วันแรกที่ย้ายมาจากโรงพยาบาลก็คือแบบว่า บอกตรงๆว่าแบบจะร้องไห้เลยเพราะว่าสิ่งที่คิดเอาไว้ว่ามันเป็นมันไม่ได้
อ๋อ
ขอบคุณครับ
เป็นอย่างนั้นไงเช่นอ่างอาบน้ำสูงเกินไปสุดท้ายก็คือกลับมา original นั่งอาบที่พื้นค่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคิดว่าแบบโอเคมันมันได้แต่สุดท้ายมันไม่ได้
หลายสิ่งที่เตรียมรอไว้มันผิดแผนหมด
ใช่ set up ห้องอย่างสวยหรูสุดท้ายนั่งอาบเหมือนสมัยก่อนเลยจ้าอย่างนั้นเลย
เออ นี่ลงทุนเป็น ลงทุนเป็นล้านล้านนี่ไม่ได้ใช้เลยเหรอ
คือบางอันบางอันที่แบบส่วนใหญ่แล้วของก็จะได้จากคนที่ให้ใช่ไหมล่ะแต่สุดท้ายแล้วพอเรามาอาบจริงเราก็กลัวลูกตกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบเป็น
เออ อ่า
step ที่เราคิดไว้ขนาดนั้นอะไร
สรุป back to basic
สรุปก็คือเอ่อโทรบอกเลยค่ะว่าซื้ออ่างมาสองอันเก้าอี้นั่งซักผ้าสองตัวจบแค่นี้เลยใช่
โอ้โห เออ แค่นั้นเลยเออ
ไม่ชีวิตนี้แบบไม่ค่อยได้นอนก็เลยบิวเอง
ได้นอนบ้างไหม
ก็ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่
ขอบคุณครับ
เออ
เพราะว่าเราก็ต้องตื่นเช้าด้วยหรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยแต่แต่สุดท้ายแล้วร่างกายมัน auto ตื่นเองโดยที่ไม่ต้องตั้งปลุกอย่างอย่างคุณพ่อ กับคุณแม่ใครแบ่งเวลาเลี้ยงเวลาไหน
ขอบคุณมากครับ
อาจจะที่ว่าของดิวไม่ค่อยเหนื่อยมากอาจจะเป็นเพราะว่าเซตเขาช่วยเลี้ยงซะเป็นส่วนใหญ่หมายความว่า
เชิญถ่ายรูปถือภาพกับคุณท็อปครับ
กะดึกส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนดูแลลูก
อุ้ยเหรอเขาโปรเขาโปรมาแค่ไหน
ใช่ แล้วแล้วแล้วคำว่าดูแลลูกของเขาหมายความว่าเขาปล่อยให้เราไปนอนเลยเขาก็จะห่วงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็บอกไม่เคยเจอเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ปล่อยพี่เลี้ยงไปนอนเลยแล้วเขาก็เทคตั้งแต่แบบว่าเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้า
นี่คือความสนุกของเราที่งานบา
ดูแลเองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนางไหวนางทำได้
บาร่าเบคก้านะครับ
นางก็สามารถเปลี่ยนเพิร์ดได้ทำได้ทุกอย่าง
เปิดตัวยู วีทู Way Color Cake ครับตอนนี้
เลย ก็เอาตรงๆก็ต้องยอมรับว่าดิวว่าเขา professional กว่าดิว
สามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางครับ
โอ้
เคยเคยมีเหตุการณ์อะไรปลุกเราตอน
คือ
และสุดท้ายครับขอเสียง
คืนไหม
เคยค่ะ
ปรบมือให้กับวง
เออยังไงยังไง
เขาก็คงอยากแบบ
PROXIE อย่าลืมติดตามทุกผลงานของพวกเขากันได้เลยครับเชิญพักผ่อนได้เลยครับ
เขาก็คงอยากทำให้แบบ สิ่งที่เขาตั้งใจไว้มันสำเร็จอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายก็
เอาใจแฟน
ลูกร้องไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย
ของเขาสุดๆกันวันนี้ฮะกับ
นางก็แบบว่าตี
สองเพลงนะฮะจัดเต็มนะฮะร้องเต้น
มาปลุกเราว่าไม่ไหวแล้วช่วยหน่อยทำยังไงดี
ในบ้านของเราครับขอบคุณคุณท็อปอีกรอบนึงนะครับ
อีนี่ก็ไม่ได้ว่าจะเป็นเลยเราก็ต้องไปปลุกพี่เลี้ยงต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ารักน่ารัก
และนี่ก็คือช่วงสุดท้ายของงานเรากันแล้วนะฮะในวันนี้ครับ
ตอนตอนนี้ยังกังวลอะไรไหมครับพี่ดิวในบทบาทคุณแม่กังวลอะไรอยู่ไหมคะ
จากผมและทีมงานของบาบาร่านะฮะต้องฝากไว้ในใจทุกท่านนะฮะสำหรับบาบาร่าเบก้า ยู วีทู
จริงๆเราไม่ได้กังวลอะไรเลย
Way Color Cake ครับสามารถหาซื้อได้ครับที่
เพราะว่าเราก็
เซเว่นอีเลฟเว่นห้างท็อปส์
เราก็มีทั้งตัวคุณพ่อเขาแล้วก็ครอบครัวที่ support อะไรเงี้ยก็ไม่ได้กลัวอะไร
อีฟแอนด์บอยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตสัน ลอสันบิลเจียมจิฟฟี่หรือว่าร้อยแปดช็อปก็หา
เราเริ่มชินกับบทบาทนี้แล้วเนาะ เริ่มลง
ก็
ซื้อได้เลยตอนนี้ฮะมีสองไซส์สองราคานะฮะราคา
ก็ happy ก็ happy กับบทบาทนี้แล้วก็มีความสุข มีความสุข
ถูกและดีแน่นอนนะครับผมแตะต้องได้นะฮะ
คอนเทนต์น้องคิดเยอะไหมคะแต่ละเดือนตตอนนี้เริ่มมี birthday เป็นเดือน
นับว่า
เอาจริง
อะไร
โอ้โหเป็น
ไม่เคยคิดอะไร
เออ
หนึ่ง
เลยค่ะ เห็น
เออ
ในใจที่พี่สาวไทยต้องมีแน่นอนฮะกลับโลกของเราครับ
คนอื่นเขาทำน่ารักดีก็ทำบ้างอะไรเงี้ยก็ก๊อปก๊อปเข้ามาอะไร
วันนี้ผมแมทธิวดีนครับลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่สวัสดีคร
แต่แต่ว่าดิวเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเลยที่แบบเปิดหน้าลูกอะไรเงี้ยแต่ในบางคนัที่แบบพอมีลูกแล้วเขาแบบไม่อยากให้คนอื่น
บ
คืออย่างไอ้ประเด็นเนี้ยนะที่มันเคยมีประเด็นดิวต้องออกตัวก่อนว่าจริง ๆ แล้วอะพูดให้ตรงประเด็นเลยเนาะ
เออ
ดิวก็ต้องออกตัวก่อนว่า จริง ๆ แล้วดิวเคารพในการตัดสินใจของคุณแม่ทุกคนที่เลือกในการที่จะแบบว่าให้ลูกเปิดหรือลูกปิดดิวเคารพทุกคนอยู่แล้วเพราะดิวพอเราเป็นแม่เนี่ย เราจะรู้สึกว่าแม่ทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่สไตล์ของบ้านและสไตล์ของครอบครัวของแต่ละครอบครัวว่าเป็นยังไง ในมุมมองที่ดิวเคยพูดออกไปอ่ะอันนั้นอะดิวพูดในมุมมองของครอบครัวดิวแต่พอมันตัดออกไปแล้วมันอาจจะดูรุนแรงว่าเราไปแซะใครพูดถึงใคร
อ่า อ่า
แต่ดิวต้องออกตัวตรงนี้เลยว่าจริง ๆ แล้วเราเคารพทุกๆคนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นลูกเขาและเขาเป็นแม่
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้แซะใคร
แล้วพื้นฐานพอเราเป็นแม่เราจะรู้อยู่แล้วว่าแม่ทุกคนอ่ะ ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกดังนั้นอ่ะไม่ไม่ทุกคนที่เลือกอะไรก็ตาม
อืมอืม
ย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อืมแสดงแสดงว่าดิวเห็นดราม่าค่อนข้างจะเยอะ
เห็นดราม่า
ดิวเห็นดราม่า
อืมอืม
<coughs> เพราะคนก็ส่งมาเยอะ
เออ
<coughs> แต่ก็คือ เราก็เลยต้องมาออกตัวตรงนี้ไงแต่สิ่งที่เราพูดในตรงนั้นมันคือมุมมองของบ้านเรา
เออ อ่า
แล้วก็มุมมองของตัวเรา ส่วนบางอันที่ตัดออกไปว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่ดาราฮอลลีวูดหรืออะไรอย่างนั้นนะมันแค่มันเป็นเหมือนแค่คอนเทนต์ที่โอเคออกไปในแบบนั้น
อ่า
แต่ดิวไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นดาราฮอลลีวูด
อ๋อ
แล้วถึงปิดหน้าลูกแต่ดิวแค่พูดว่าดิวไม่ใช่
เออ ไม่ใช่
อ่า
ดิวแค่นั้นเอง
หมายถึงเราแค่คนเดียว
หมายถึงเราแค่คน
ใช
ครอบครัว
เดียว
่ใช่
เดียว
แต่พอไปแบบนั่นนู่นนี่มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าทุกคนรู้จักนิสัยดิวดีอะดิวไม่เป็นคนชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น แล้วดิวก็ไม่ค่อยรู้เรื่องของใคร ดังนั้นอะดิวจะไม่ เลือกที่จะวิจารณ์ใครหรืออะไรยังไงเลยนอกจากคนนั้นจะมีปัญหากับดิว
อืม อืม <chuckles> เออเออถูกต้องถูกต้อง
อันนี้อันนี้ต้องพูดแบบตรงไปตรงมา ถ้าดิวมีปัญหากับใครไม่ต้องห่วงดิวมีแน่นอนแล้วดิวก็เคยด่ามาแล้วถูก
เออ เออ
เออ
ไหมดิวชัดเจนอยู่แล้ว
เอ อ
แต่ถ้าไม่รู้จักไม่ได้ไม่ได้สนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยคือ
เอออย่าไม่มีไม่มีปัญหา
เออไม่มีแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรจะแขวะ
เออ
เออ
ใคร
มันมีหลายคนเข้ามาโยงเราอยากจะแบบจัดการไหม
ไม่ไม่ไม่เพราะว่า
หยุดโยงสักทีอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราเราก็เข้าใจแหละว่าสิ่งที่เรานำเสนอออกไปมันทำให้คนคิดไง
อืม
ดังนั้นเราก็ไม่สามารถไปโทษเขาได้ว่าเขาเขาจะผิดที่เขาคิด
อืม
แต่มันเป็นสิ่งที่เรานำเสนอไปใน YouTube แล้วมันก็สองแง่สองง่ามคลุมเครือจริงๆใช่
อืม คุณ คุณสาว่าไงบ้างคะ พอมันเกิด drama ขึ้น
อ๋อคุณสามไม่ว่าเพราะคุณสามไม่รู้เรื่องอ่านภาษา
โอ้ อ่านไม่ออก
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
นั่นนั่นคือข้อดีของการอ่านภาษาไทยไม่ออก
อะไรเลย
เออซึ่งเราก็เลือกที่จะไม่บอกเขา
บอกบอกบอกแต่เขาก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายุ่งเรื่องดูลูกอยู่อะไรอย่าง
โอ้
เออ
เงี้ยใช่
โอ้
เนาะ อา ตอนนี้ก็
ค่ะ
happy มาเห็นล่าสุดพาไปถ่ายรูปเป็นแบบ
ตอนนี้
เป็นเซตมาเลย
ใช
น่ารักมาก
่ก็ถ่ายกับ baby อะไรเงี้ยให้มาถ่ายให้
เออ
เพราะว่าโอเคก็อยากมี moment ของเขา
เออ อันนี้คือก็วางแผนแบบจะทำแบบทุก ๆ ขั้นตอน ทุก ๆ สเต็ปเลยไหม?
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกก็เอาเอาตามสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่สะดวกอะไรที่อยากทำก็ก็ทำ
แล้วแผนหลังจากนี้ละชีวิตดิวต้องต้องดูแลลูกมาเลยไหมหรือว่ายังจะ comeback กลับมาเต็มตัวบ้าง
เราก็ยังทำงานในวงการบันเทิงอยู่
อืม
เพราะว่าเรา happy กับการที่เราจะอยู่ตรงนี้อะเนาะแล้วก็ อย่างที่พูดล่ะค่ะ คนไทยน่ารักค่ะ
เออ
เออ
สามแล้วแล้วสามีเธอว่ายังไงที่เธอจะทำงานตรงนี้
ก็เขาก็ไม่ได้ว่ายังไงเพราะจริงๆเขารู้สึกอยู่แล้วว่าดิวไม่ค่อยกระทบกระเทือนกับอะไรก็ตามอยู่แล้ว
เออ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าดิว joy กับการที่อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคอะไรที่ทำแล้ว
ค่ะ
you happy ก็ทำไปเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างอย่างคุณแม่บางคนจะหายไปปีสองปีแบบให้น้องแบบสุขแข็งแรง
โอ้ยนี่ดิวคลอดเดือนหนึ่งเองนะดิวก็กลับ
เออ
ใช่
มาแล้วอ่ะดิวก็ไม่ได้คิดว่าโอเคเราจะต้องหายไปหรืออะไรหรอกแต่ตรงไหนที่เราแบบอยากทำเราก็ทำตามหัวใจเราอยู่แล้วนะ
เออ เออ
แล้วน้อง
อันนี้ก็คือเลี้ยงไซรัสที่ไทยเป็นหลักใช่ไหมคะ
ตอนนี้ใช่
อืม
แสดงว่ามี plan ที่จะ
เอาไปไว้
ย้ายไปตรงนู้น
ต่างประเทศด้วย
มี
อื
อ๋อ
ม
น่าจะอีกหลายปีอยู่
ใช่ก็ก็ย้ายไปตรงนู้นก็ยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนแต่คือแรกๆก็อาจจะมีกลับไปประเทศของคุณพ่อเขาหรือเปล่าเพื่อใกล้กับปู่กับย่าแต่เราก็คือแบบบินไปบินมาอยู่แล้วเพราะว่าไต้หวันกับไทยก็ห่างกันแค่สามชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็ง่าย
อืม
แต่ตอนนี้ปู่ย่ายังไม่ได้เจอ
ๆได้เจอแล้วได้เจอแล้วเขาเขา
อันนี้คือ
ก็มามา
บินมาแล้วค่ะบินมาตั้งแต่ก่อนคลอดแล้วแล้วก็พอคลอดเสร็จก็บินมาอยู่
เออ
มีรับขวัญไหม
อีก
รับขวัญแบบจุกไหมคะ?
รับไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
จุกไหม จุกไหม
ถูกไหม
ก็น่ารัก
ก็น่า <laughs> พอจะบอกได้ว่าปู่ปู่กับย่ารับเป็นอะไร
เป็นอะไรคะ อสังหาหรือว่าอะไร
ปู่กับย่ารับขวัญเป็นเป็นกระดาษ
เอ้
โอ้ย
ใช
หนึ่ง
ย
หนึ่ง
แผ่น
่
แผ่นหรือกี่แผ่น
ทั้งครอบครัวก็ให้ไปคนละแผ่นคนละแผ่นคนละ
โอ้โ
เออ
แผ่นอะไรอย่าง
ห
มีเลขศูนย์เยอะไหมคะ
กระดาษเขาเขียนว่าอะไร
แต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า
เรา
ปู่กับย่าก็ให้จนแบบว่าเซฟไม่อยากส่งลูกลูกเข้ากลุ่มแล้วอะ
เออ
เออ
เพราะว่าเพราะว่ากลัวว่าสิ่งที่ตัวเอง
ทุกครั้งที่ส่งจะได้เหรอ
ทุกครั้งที่
จะได้จะไม่ได้คือไปตกที่ลูกหมด
อ๋
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ
คุณพ่อก็แบบว่าเออ you I ว่าช่วงนี้หยุดส่งลูกลูก
เออเออเออ
เข้าไปหาให้ปู่ดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็เห่อะ
เออเออเขาทางนู้นเขาแบบ ปู่ปู่กับย่าเห่อหลานมากใช่ไหม
คุณปู่คือไม่ได้เลย
อืม เออชอบชอบที่ของขวัญกระดาษ
เออ
เป็นกระดาษ
อ่ะโอเค
happy ค่ะขอบคุณค่ะพี่นี่เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยไหม
โอเคขอบคุณ
เรียบร้อย
ตอบเองหมดแล้วเรียบร้อย
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไต้หวัน ดิวคือไต้หวันเนาะ